โย่คำเตือนนะครับเกมในคลิปนี้ก็เป็นเกมสั้นๆที่ผมเอามารวมมิตรกันอยู่ในคลิปเดียวนะครับเพราะว่ามันยาวไม่พอที่จะนำไปทำคลิปเดียวนะก็บาง deck ก็อาจจะเป็น deck meme หรือว่าบาง deck ก็อาจจะไต่ได้บ้างก็ลองเลือกเอาไปเล่นเลือกเอาไปใช้ดูนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบผลงานก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครต้องการติดตาม stream สดหรือว่าข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับตัวผมก็สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook Gaming TheOzzy เลยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไปดูคลิปกันเลยครับผม ต้องเปลี่ยน deck แล้วหรือเปล่า โซอี้เดน่าหรือวลาดสมะดิวลาดอะเสียงวลาดเยอะกว่าวะแฟนคลับท่านวลาดเรียกร้องก็ต้องจัดให้ท่านว่ะนะครับก่อนจะมีท่านจาวานเนี่ยเรามีท่านวลาดมาก่อนนะเขาคือคนที่ได้รับ title ท่านเป็นคนแรกนะครับท่านวลาดคนนี้นี่เองท่านวลาดจะพาผมไป Diamond เลยสปูกี้เอโซ แค่ดูบอร์ดเนี่ยผมชนะแล้วเว้ยนะครับ คือบอร์ดเนี่ยต้องพูดว่า ความเข้าธีมเนี่ยของเขาไม่มีเลยนะไม่มีเลย เล่นเฮดเอโซแต่บอร์ดเป็นบิดวอเตอร์แล้วหลังการ์ดเป็นนาซัตไม่ใช่เลยครับ ไม่ใช่เลยฮวงจุ้ยไม่ได้เลย ดูผมนี่ บอร์ดน้ำแข็งนะครับสกากาวตรงกับธีมนะพอตรงธีมปุ๊บ landmark ก็เลยขึ้นนะครับ ตรงธีมปุ๊บ landmark ก็เลยขึ้นหลายคนอาจเห็นเป็นเรื่องเหลวไหลแต่จริงๆแล้วมันคือความจริงนะครับ มันคือความเชื่อนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
I'll try a new path.
เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ทำใหญ่
My turn.
ตีไม่ตี ตีตัวเดียวตีตัวเดียว โอเค วลาดซัง
Bask in her radiant blessing.
ศรัทธากับความเชื่อมันต่างกันมันคือความจริงทุกคน มันคือความจริงนะ Is real
Devilish.
Is real
Heretic.
นี่ เขาเรียกว่าบัฟซ้ายบัฟขวา โยกย้ายใส่สะโพกอ่ะ you know บัฟซ้ายบัฟขวาโยกย้ายใส่สะโพกครับ โดนนะ โดนนะ เคลียร์ไม่ขาดนะบอกก่อนนะ วันนี้มาเสียงเบาๆอ่ะก็ปกตินะ แล้วที่ turn 5ตรงนี้ ที่ turn 5ตรงนี้มีท่านเขารออยู่อ่ะ มีท่านเขารออยู่อ่ะ level up on curve อ่ะ level up on curve อ่ะ you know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 
You Be Lord Vladimir.
ลอร์ดวลาดิเมียร์ไรเฮีย แล้วเขา stun ไปเลยว่ะ เขามึนงงกับสิ่งนี้อ่ะ ผมควรเอาท่านวลาดไปบล็อกนะ มีสิ่งใดบ้างจะทำให้ท่านวลาดตายวะท่านวลาดจะโดนอะไรตายจากทากร ใบไล่หกเหรอ อาจจะมีใบไล่หกปะ ใบไล่หก Piercing Darkness แต่คนเขาใส่กันจริงๆเหรอคนเขาไม่ใส่กัน นะครับ พวกเขาไม่ใส่กัน จริงๆ Piercing Darkness ไม่มีอยู่จริง Black Spear Black Spear ไม่ใส่ครับไม่ใส่ เชื่อผม เชื่อผมเชื่อผม
And here's where I'd paint my constellation.
เชื่อผมเชื่อผม เชื่อใจฉันสักครั้งหนึ่งไม่โดน ไม่โดน ไม่ no ไม่โดน ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ guys ผมต้อง open นะ คิดว่าต้อง open ผมกลัว Runation
Paint you?
กลัว Runation อันนี้เจอ deck อะไร Spooky เอโซครับ Spooky เอโซ เชื่อในคำของผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวนะ นายเลือกที่จะยิง landmark แทนที่จะยิงท่านวลาดอย่างนั้นเหรอ นายจะดูถูกท่านเกินไปหรือเปล่า นายจะดูถูกท่านเกินไปหรือเปล่าผมยังไม่เล่นอะไรนะ ยังไม่เล่นอะไรทั้งนั้น นายดูถูกท่านเกินไปเหรอ มี Runation เหรอ ไม่ใช่นี่หว่า ก็ไม่มีนี่หว่า ก็ไม่มีนี่หว่า แล้วทำไมนายทำอย่างนี้อ่ะ ทำไมนายหมิ่นท่านขนาดนี้อ่ะ แล้วเธอหน้านายโดนท่านเยอะเลยนะ เยอะเลยนะ ขอบคุณ10 ดวงครับคุณธนาดล เด็กมันเก่งที่สกากาวแต่บอร์ดตอนนี้มันยิงสกากาวแทนที่จะยิงวลาดเนี่ยนะ มันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ไงบรเอาโดนเอาโดน โดน
I have the name. I need the reputation.
โด น มีเดอะบ็อกซ์ มีดาบบ็อกซ์ แล้วระเบิดเลยหรือเปล่า เพื่อนระเบิดเลยหรือเปล่า ระเบิดไปเลยอะ ระเบิดไปเลยหมิ่นท่านเยอะเกิน หมิ่นท่านเยอะเกินก็ต้องโดนแบบนี้แหละ เปิดตาแรกมาเดือดตาที่สองก็จะเดือด มังกร สู้ได้ปะวะ สู้ได้หรือเปล่า ก่อนอื่นจั่วแลนด์มาร์กนะครับ นี่ไง แล้วคุณจะบอกว่าผมงมงายเหรอแลนด์มาร์กมันอยู่ในดินแดนน้ำแข็ง you know you see นะครับแล้วบอร์ดผมเป็นดินแดนน้ำแข็ง make sense make sense easy draw easy life อย่างนี้โอเค เอาท่านลงไปก่อนเอาท่านลงไปก่อน เอาท่านลงไปก่อน
We were forged in dragon fire.
ไม่ลง
Prepare for battle!
ลงละ
Oh, I can't wait.
ลงละลงละ โอเคแล้วเราสกากาว สกากาวตรงนี้
Do they still mourn? Do they even remember?
สกากาวสกากาว
A fight just isn't the same without you, Anna.
I am always here when you need me. Break them! Let's get a good look at you.
อย่างนี้ดีกว่าเนาะ อย่างนี้ดีกว่าโอเค โอเคไหนซื้อ โอเคเวียนนา เวียนนา help me เอาไงดีเพื่อน
Learn to fear a dragon's rage.
ลาก
End them.
ปล่อยมา
There is nothing like that pain.
โดนคอนเซนเตตร้องอยู่อะ ไม่โดน แล้ว double เวียนนา double เวียนนาวลาดดีกว่าวลาดดีกว่า
You must be the
เราจะมี Time Fusion 2ใบ
And you must.
Time Fusion 2ใบจะพาเรา win ได้ทุกคน8ผม buff ท่านวลาดสู้ buff ท่านวลาดเป็น9ได้ buff วลาดหรือเก็บไว้
There's fashionably late, and then there's
buff เวียน นาดีกว่า ผมว่า buff ท่านวลาด
strength through suffering.
buff ให้วลาดเพราะว่ามันตีฮิตแรกมาวลาดจะ level up ตีฮิตแรกมาวลาดจะ level up แล้วก็จะได้ tough วลาดจะเลือด3อย่างที่เห็น แพ้ไปเลย แพ้ไปเลยแพ้ไปเลยแพ้ไปเลย กามันโคตรจะมูท่านจะพาเราไปใด
A few moments later.
Everything's in place.
เดี๋ยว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  กูว่า synergy มันรักกูเกินแล้วว่ะตอนเนี้ย กูว่า synergy board มันรักกูเกินแล้วว่ะตอนเนี้ย พอแล้วเพื่อนพอแล้ว
Non-flammable? <laughs> Is that a challenge?
อ๋อ
What does that thing do?
It explodes, of course! Go ahead, light the fuse. I got an idea.
I can't wait to see what this one does.
Oh my god รักกูแหละรักกูแหละไอ้เหี้ยรักกูแหละ เอเซนตัวเองเป็นทาริยาเฮียท่านเริ่มแปลกๆแล้วนะ ไก่ปู ไปเฮียเลิกประหลาด ประหลาดเลิกกูเลิกกูเลิกกูไม่คุยด้วยกูไม่สูงสิงด้วยไปต่อไป deck Ezreal อยากเห็น Ezreal คู่ตัวอะไรแชท Ezreal Taric เออ Ezreal Taric น่าสนใจ synergy คือความเกเรในจิตใจนี่เอง synergy คือความเกเรอย่างนั้นเหรออ่าฮะผมสัมผัสได้ถึงความกาว โอเคโอเคนี่แหละนี่แหละนี่คือสุดยอด deck ผมสัมผัสได้ ขอเจอ deck แบบอ่อนๆเชื่อไม่อ่อนเลย ไม่อ่อนเลยครับอันนี้ อยากเก็บหมดอะ เก็บหมด turn 3 Mentor turn 4 Ezreal โอเคบีมสองใบสวยอยู่ บีมสองใบสวยอยู่ โว้ว ตรงนี้ต้องบีมมา3-1 what the fuck what the เคแค่โกหนึ่งเออเราเจอโกหนึ่งรัวๆเลยว่ะโบ
Look at this place.
ยังไม่ตีนะ เอายังไงสิ
Watch me.
ถ้ามันตีมาอย่างนี้บล็อกแล้วเดี๋ยวผม Mentor
Gems are so
Mentor เธอหน้าเอสเปียวมาละมาละมาละ
teeth.
มาแล้วโบร ดีครับสวัสดีคุณเจครับ
Don't blink or you'll miss me.
มาอยู่ นะ
Their screams pierce the darkness. Go, floaty crystals!
ไป
No. Ooh, that's gotta hurt.
ในนี้เขาไม่มี sharp sight เขาไม่มี sharp sight no sharp sight no problem Celebrate มา ตอนนี้พี่ Taric เขาไปไหนวะเนี่ย พี่ Taric หายไปไหนครับ ปล่อยมันตีเลยนะ ไม่สนอยู่แล้ว มันรับมือกับยูซีผมได้ไหมวะ ถ้ามันรับมือยูซีไม่ได้มันโดนเอสต่อตายนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เรื่องนานแต่แรงดีบ้าง เปิด Runeterra อาดูเลยครับ รับไป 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 เหี้ยบ้องเฉย บ้องเฉย What the บ้อง เชี่ยพี่เขาบ้องเฉยเลยวะ แล้วทำไมไม่เอาตัวนี้บ้องวะ โอเค โอเค มาละ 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 มาแล้วครับ combo wombo combo wombo combo right here right now โอ้โห
Silence the unworthy.
เด็คไรครับเนี้ย
เด็กไรครับEzreal Taric ครับผมขอบคุณ75ดวงครับคุณพิสิทธิ์ Ezreal Yorick เรียลยาริก ตรงนี้วะ ตรงนี้วะต้องไปวะ ต้องไปใจต้องพร้อม บ้องอีกใบอ่ะบ้องอีกใบเราหนีได้ มีเพลหนีได้ เออ เอาเพลหนีได้อยู่เราเพลหนีได้อยู่ มึงใส่บ้องกี่ใบนี่
Unyielding.
มึงใส่บ้องกี่ใบเพื่อนโทษที
Can't stop me.
มานะ มานะ ถ้าไม่ open โดน stun นะ สรุปแล้ว Ezreal ไม่ต้อง level up ก็ได้ครับผม ไม่ต้อง level up ก็ได้
แวะมาช่วยค่าอาหารแมวครับโบไหว
แม่มาช่วยค่าหาแมวขอบคุณมากครับ100 ดวงคุณพิรุธขอบคุณมากครับ ไม่มีดาวฟรีอ่ะไม่มีดาวฟรีโซแซด แปลกแปลก แปลกๆอันนี้แปลกๆเฉยๆปะวะ เฉยๆปะวะเราก็ stun งี้ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง 5 6นี่ป่ะแล้วเดี๋ยวเรารอบล็อกมันป่ะ เนี่ย easy แล้ว easy แล้ว สบายแล้ว It's working bro. Synergy is there right there.
Victory.
เด็กถัดไปของคุณสุวพิษนะเฮคาริมลูเซียนแกนพาซ่าฮาโลวิ่งโอเคชื่อเด็กยาวจัง EP เซจู ไม่เก็บเนาะช้าเกินไม่เก็บ อย่างนี้ดีกว่า โหคีโมผมมีแค่บอร์ดยา
Oh, I've never met anyone like you.
ผมไม่อยากให้เขาตีกับพลันเดอร์นะเพราะฉะนั้นผมจะเล่น play นี้ไม่เล่นลูเซียนลูเซียนเขาเล่น turn หน้า
There's a chill in the air.
There's a chill in the air. ลูเซียนกูเด็ดมาเนี่ย
Hello, new best friend.
เดดมาซอเล่ สวัสดีครับสวัสดีคุณพันนิติครับ มีใบเดียวใน deck เขาที่เคลียร์ลูเซียนได้คือ Harpoon ปะ Harpoon กับ Make It Rain 2ใบ หมดเงินไปกับเกมเท่าไหร่ไม่ได้นับเหมือนกันครับ ถ้าจะวินเทจขนาดนี้ไม่จากโคลิน่า control ผมเล่น deck ตาม request ครับผม คิดถึงแกรมพลาซ่านี่ไงแกรมพลาซ่าไรเฮีย ไรเฮีย อย่าเฉียดสต็อกเกอร์มาด้วยเหรอ เฉียดสต็อกเกอร์ก็มาเถอะครับ
Looking grim.
โดน Harpoon ไหม อย่า Harpoon กันเลย อย่า Harpoon กันเลยโอเคไม่โดนสวย สวยครับ โอ้โหแล้ว look at the value look at the value ลูเซียนกูมาน่ะ
Your grand cycle is done.
ลูเซียนกูอัพนะกูบอกก่อนนะ
You've got to be kidding me.
ลูเซียนกูอัพนะเพื่อน
Keep up, keep up.
เอาตึงอะดิ ตึงอะดิ ตึงอะดิโบร นี้
No room for doubt.
แล้วก็อย่างนี้ผมตีอย่างนี้เนาะ ตีอย่างนี้ แล้ว attack หน้าเอาไอ้นี่ตีใหม่ฉลามจะได้ออกมาอีกตัว
Bring in the heat.
attack หน้าตีใหม่ฉลามออกอีกตัวหนึ่ง เอาตึงนะ
Peace. This is mercy.
ตึงหน้าตึงหน้า
Keep me. Try again.
แต่หมดแล้ววะ รอเล่นฮาโลวีน attack ถัดไป
You own what you take.
attack ถัดไปคือ attack ของฮาโลวีน น่าจะต้องปล่อยมันตายว่ะ ปล่อยมันตายแล้วเราฮาโลวีน turn หน้า เซจูยังไม่ใกล้ up ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี หรือว่าเรา Glimpse ก่อนเลย อยาก Glimpse เลยอ่ะอยาก Glimpse เลย ยังไม่อยากจ่าย mana เล่นพรุ่งนี้เผื่อเราได้ Lucian อีกตัว No Lucian
Ride onward.
No Lucian กามู ทำอะไรกูได้ปะ พี่เขาทำอะไรผมได้ปะ
Oh, I've never met anyone like you.
Burn away the shadows.
ดูเหมือนพี่เขาจะทำได้อะดิ เอาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ทำได้เปล่า Easy bro Easy game Easy life มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเองแว่นกรองแสงที่เกมเมอร์ทุกคนแห่งให้ความยอมรับนะครับด้วยเทคโนโลยีเลนส์รุ่นใหม่อย่าง Retina X Ember ที่ใส่แล้วปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้านะครับทำให้มองจอได้นานขึ้นลดอาการปวดตาหรือปวดหัวที่มันจะเป็นปัญหาประจำของเราเกมเมอร์นั่นเองรวมไปถึงวัตถุดิบ รวมไปถึงวัสดุที่นำมาใช้ทำขาแว่นอย่าง Nova Ultem นะครับที่มีน้ำหนักเบาแต่มีความทนทานสูงตกยังไงก็ไม่แตกบิดงอยังไงก็ไม่หักนะครับเหมาะคนที่มีทรงหน้าใหญ่อย่างผมมากเพราะว่าสามารถง้างแว่นออกมาอย่างนี้เพื่อสวมเข้าไปได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวเชียวส่วนถ้าใครมีค่าสายตาเหมือนตัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาวทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้นะครับด้วยราคาที่เป็นมิตรคิดไม่แพงในราคาตามจริงนะครับถ้ามีใครสนใจอยากสั่งซื้อก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยนะครับและสามารถใช้โค้ดส่วนลด Ozzy เพื่อรับส่วนลด100 บาทได้เลยและสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันนะครับโบร